สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ทางร้านของเรามีรถมานำเสนอลูกค้า3คันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคันแรกกันก่อนเลยค่ะ ค่ะ รถคันแรกนะคะเป็นรถ L4018 นะคะ ตัวนี้เป็นรถปี 62 นะคะ การใช้งาน 1,200 ชั่วโมงค่ะ มีอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ เป็นใบดันหน้ากับผานพวนค่ะ รถคันนี้ราคาอยู่ที่ 385,000 บาทนะคะ เดี๋ยวมาชมรอบๆตัวรถกันก่อนค่ะ
ตัวนี้ปี 62 เกือบ 63 นะครับ รถปลายปี 62 ครับ มีใบดันหน้า มีผานพวนนะครับ รถสวยเดิมครับ ยางดีสีเส้นรถสีเดิมนะครับ เครื่องเกียร์ดีไม่เคยแกะคลัตช์ไม่เคยแกะซีลล้อหน้าล้อหลังไม่เคยแกะนะครับ รถสวยๆเดิมๆเลยครับ PTO ไม่เคยใช้ครับ รถไล่ครับ รถที่ร้านจะคัดสภาพเข้ามาทุกคันนะครับ สวยๆเดิมๆ เครื่องเกียร์ไม่เคยแกะ เดี๋ยวลองสตาร์ท เดินหน้าถอยหลังนิดหน่อยครับ ให้ชมนะครับ รถทุกคันผ่านการทดสอบแล้วนะครับ มีสถานที่ทดสอบทดลองนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ไฮดรอลิกรวดเร็วทันใจนะครับ มีสถานที่ทดสอบทดลองนะครับ รถทุกคันเล่มพร้อมโอนนะครับ ราคานี้ส่งฟรี 200 กิโลนะครับ
เดินหน้าถอยหลัง
เดี๋ยวลองเดินหน้าถอยหลังนิดหน่อยนะครับ ให้ชม รถทุกคันที่ร้านสามารถมาลองวิ่งลองถ่ายได้นะครับ ทุกคันไม่มีหอนนะครับ เกียร์ เดินหน้าถอยหลังเกียร์โฟวินใช้งานได้ดีนะครับ ตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะครับ 40 แรงธรรมดา ปลายปี 62 ครับ 1,200 กว่าชั่วโมงครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรถคันที่ 2 กันนะคะ คันนี้เป็น L4018 SP นะคะ ตัวนี้เป็นระบบคิสด้วยค่ะ รถคันนี้ปี 65 นะคะ การใช้งาน 500 ชั่วโมงค่ะ มีอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ เป็นใบดานหน้ากับผานพวนค่ะ
ตัวนี้รถปี 65 นะครับ สีสันสวยงามครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ รถทุกคันสีเดิมนะครับ ยางดีสีเส้นเครื่องเกียร์ไม่เคยแกะนะครับ ตัวนี้มีใบด้านหน้ากับผานพวนนะครับ เครื่องเกียร์ดี ซีลล้อหน้าล้อหลังไม่เคยแกะนะครับ เดี๋ยวพาชมรอบๆรถนะครับ สวยเดิมครับ ตัวนี้มีระบบคิดด้วยนะครับ เดี๋ยวให้น้องทดสอบขับให้ชมนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับไฮดรอลิกดีครับแบตดี โฟวินดีนะครับทดสอบมาหมดทุกคันแล้วนะครับ รถที่ร้านทุกคันสามารถลองได้นะครับมีสถานที่ทดสอบนะครับทั้งวิ่งทั้งไถทั้งทดสอบโฟวินนะครับ ตัวนี้ปี 65 นะครับ ราคา 435,000 บาทครับ 435,000 บาทนะครับ
มาดูคันที่ 3 กันนะคะ คันนี้เป็น L4018 SP นะคะ ตัวนี้มีระบบปรับฐานล้อด้วยนะคะ มีใบดันหน้ากับผานบุกเบิกนะคะ คันนี้อุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ
ตัวนี้ปลายปี 63 เกือบ 64 นะครับ ตัวนี้ลูกค้า ใช้งานน้อยมากครับ 200 ชั่วโมง
200 ชั่วโมงค่ะ
ยางเต็มๆเลยครับ เส้นดอกยางยังอยู่เลยครับ ตัวนี้มีระบบปรับฐานล้อได้นะครับ สามารถปรับกว้างปรับแคบปรับ ตามการใช้งานของลูกค้านะครับ มีใบดันหน้าผ่านบุกเบิกนะครับ ตัวนี้เช่นเดียวกันครับ เครื่องเกียร์ซีลไม่เคยแกะนะครับ ยางดี4เส้นนะครับ สีเดิมทั้งคันครับคันนี้ รถที่ร้านคัดสภาพเข้ามานะครับ สวยเดิมทุกคันครับ เครื่องไม่มีไอนะครับ เกียร์ไม่หอน โฟวินดีครับ รถสีเดิม นี่ลูกค้าจอดสัดส่วนใหญ่นะครับ เดี๋ยวลองทดสอบระบบครับ เครื่องเกียร์ดีไฮดรอลิกดีนะครับ ตัวนี้ปรับฐานล้อได้โดยไม่ต้องใช้ล้อเสริมเลยนะครับ จะปรับให้แคบปรับให้กว้าง ตามการใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้ราคาเท่ากันครับ 435,000 บาทครับ 435,000 บาท รถทุกคัน มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับ
ค่ะถ้าหากลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็ติดต่อทักไลน์หรือโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 093 นะคะ 535 6654 นะคะ หรือที่เบอร์นะคะ 098 ค่ะ 826 1654 นะคะ รถอยู่ที่อำเภอสีคิ้วโคราชค่ะ ก็ขอทักไลน์มาขอดูรูปเพิ่มเติม ขอดูชั่วโมงการใช้งานต่างๆเพิ่มเติมได้ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะคะ
ครับทางนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ
ที่ติดตามรับชม แล้วก็รบกวนลูกค้าทุกท่าน กดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ